เมื่อไรที่ก้าวตามทางออกไปไหน เหมือนเดินเข้าสู่ใจตัวเอง ได้พบเรื่องดีงามทุกมุมทั่วทั้งเมืองไทย ถึงเวลาบอกเล่าผ่านใจ ใจเติมใจ ให้มันเต็มใจ หนึ่งคนทำใช่เพียงแค่นั้น เรื่องเล็กน้อยที่เราทำจะเป็นพลังให้ใคร เกิดแรงบันดาลใจ
พบกับเรื่องราวดีๆของผู้คนจากทุกหนแห่งในเมืองไทย ใคร ทำอะไร เพื่อใคร อย่างไร สิ่งดีงามเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกทาง สร้างเมืองไทยให้น่าอยู่ เติมหัวใจให้สังคม ให้เมืองไทยมีหัวใจแห่งความเป็นมนุษย์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ บอกเล่าเรื่องราวดีๆในรายการใจเติมใจ
ตอนนั้นก็มีแต่คนกลัว ถ้าเวลามีเรื่องกับวัยรุ่น บอกชื่อไปว่าอยู่ เอ็น ดี อาร์ เนี่ยจะไม่มีใครยุ่งเนี่ย สมัยนี้มันแตกต่างเพราะว่ามันเรามีกิจกรรมให้ทำครับไม่ค่อยมีความโหดเหี้ยมไม่ค่อยเป็นอันธพาลเป็นนักเลงเหมือนเมื่อก่อนเลยเริ่มมาเป็น เอ็น ดี อาร์ ทุกวันนี้ก็เป็นเพราะว่าคุณยายครับผม
ยายเป็นคนยุติธรรมไง เขาผิดหรือเราผิดเนี่ยว่าไปตามความจริงก็คือโอเคเราผิดนะ ขอโทษเขาซะไม่งั้นก็ต้องยอมลงมือกับเขาเราตัวเล็กกว่าก็จริงแต่ทำไมเราไปตะโกนด่าเขาก่อน
สวัสดีค่ะระยะนี้มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายโลกร้อนขึ้นผู้คนหัวใจเหี่ยวเฉาแต่เชื่อไหมคะว่าหลังจากรายการใจเติมใจมองหาเรื่องราวดีๆเราคิดว่าเราสามารถทำให้ทุกคนมีหัวใจที่เบิกบานด้วยเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องราววันนี้เป็นเรื่องราวหัวใจอันมหัศจรรย์ของคุณยายคนหนึ่งซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจของคนต่างวัยค่ะ เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวดีๆที่คนต่างวัยเติมใจให้ซึ่งกันและกันและทำให้สถานการณ์ที่วิกฤตกลายเป็นสถานการณ์ที่น่าอยู่และน่าชื่นชมค่ะ
ประเด็นข่าวที่โด่งดังเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วของแก๊งวัยรุ่นกวนเมืองในจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งในแก๊งใหญ่ที่เรียกตัวเองว่าแก๊ง เอ็น ดี อาร์ ข่าวคราวจากสื่อต่างๆรวมถึงการบอกเล่าปากต่อปาก ทำให้วีรกรรมของวัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นที่ลือลั่นจนชาวเชียงใหม่อกสั่นขวัญหาย
แก๊ง เอ็น ดี อาร์ นี่คือถ้าสมัยเมื่อก่อนก็จะเป็นแก๊งหน้าดาราครับ คือจะรวมตัวกันที่ หน้าโรงเรียนดาราครับผม คือตอนนั้นมัน ต่างคนต่างถูกรังแกด้วยครับ ถูกรังแกจากโรงเรียนแล้วก็ไปเดินห้างยังถูกรังแกครับ มันก็เลยต่างคนต่างเก็บกดอ่ะ ผมคิดว่าอย่างนั้นอยากที่จะเอาคืนแต่ทำไม่ได้ พอมารวมกลุ่มกันเยอะเข้าก็เลยไปไล่เอาคืนเขาให้หมดเลย พอไปเอาคืนนี่ก็ ก็โดนจับ โดนจับ ตอนนั้นก็พกมีดพกอะไรไปกันครับ ก็เลยโดนข้อหา ซามูไรครับ เป็นแก๊งซามูไร
คือในกลุ่มเนี่ยเรารู้ว่าของเราเป็น เอ็น ดี อาร์ ครับ แต่ข้างนอกเขาเห็นเราลงข่าวลงอะไรเงี้ยครับ เขาก็เลยเรียกตามตามที่เราใช้ของใช้อะไรเงี้ยครับ
คล้ายๆโลโก้ของความรุนแรงครับ จะเป็นกลุ่มที่ สังคมไม่ค่อยยอมรับประชาชนในเชียงใหม่เนี่ยจับตามองครับผม เพราะว่ามีชื่อเสียงในด้านลบครับ
เก่าครับคือว่าถ้าไม่พอใจคนนี้ใส่เลยครับต่อยเลยครับช่วงนั้นคือว่าดังไงครับไปไหนเนี่ยคือว่าเขาจะกลัวครับว่าเออไอ้พวกนี้มาแล้วรีบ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 อย่างเงี้ยครับ
เขาก็บอกว่าเป็นแก๊งที่โหดร้ายก็จะมีมีดยาวๆแล้วก็จะไล่ฟันคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ แม้แต่คนที่เขาไม่รู้จักเขาก็จะฆ่าได้
บางทีมีงานมีอะไรนี่นะคะ เขาจะไปแบบ เข้าไปอย่างไปเป็นพวกไป คือสร้างปัญหาไม่ดีไง
เป็นวัยที่แบบกูอยากซ่าอยากเด่นในในในพวกกลุ่ม กูกล้ากูเก่งอย่างเงี้ย
เราก็รู้สึกกลัวค่ะก็อย่างถ้าเราจะออกไปไหนเวลากลางคืนอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ กลัวๆค่ะก็กลัวจะโดนเหมือนกัน
วันนี้มันผ่านมานานแล้วก็แก๊งนั้นก็เงียบหายไปไม่มีแล้วครับณตอนนี้ ก็คือข่าวตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ
เป็นที่น่าแปลกใจว่าข่าวคราวของแก๊ง เอ็น ดี อาร์ กลุ่มวัยรุ่นกวนเมืองในจังหวัดเชียงใหม่หายไปไหน ใจเติมใจเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่และพบคำตอบว่า วันนี้แก๊งซามูไรกลับกลายเป็นพลังเยาวชนสร้างสรรค์ มีพื้นที่ทำกิจกรรมดีๆและสร้างประโยชน์มากมายให้กับสังคมค่ะ ชีวิตของแก๊งวัยรุ่นกวนเมืองเปลี่ยนแปลงไปได้ ก็เพราะคุณลัดดาวันชัยนินพันธ์หรือยายแอ๊ว คุณยายของดิวธัญเขตศิริศักดิ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำของแก๊ง เอ็นดีอาร์ค่ะ
มันบ่ยอมปล่อยรถไงเพราะว่า
เราจึงเดินทางมารู้จักกับยายแอ๊วต้นเหตุของเรื่องราวดีๆกันถึงที่เลยค่ะ
ดีค่ะ
เจ็ดอ่าใส่
คือแต่อ่อนไม่ยอมรับอะ อ่อนเขาไม่ชอบ คนใหญ่ไปดูเขา เอาเขาไปแค่ สิบนาทีพ่อง ห้านาทีพ่องไปนั่งดู เป็นสองปีมั้งค่ะ
โหสองปี
เกือบสองปีอะค่ะ นานกว่าที่เขาจะยอมรับบุญรับเพ ผู้ใหญ่เข้าไปจัด อ่า ระเบียบภายในได้
หายไปในกลีบเมฆไปไหม
จากการเป็นห่วงพฤติกรรมของหลานชาย ยายแอ๊วค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตเกเรของดิวและเพื่อนๆ ทุกวันนี้ดิวกับยายแอ๊วกลายมาเป็นคู่หูต่างวัยที่ไปไหนมาไหนด้วยกัน ที่สำคัญดิวได้เข้ามาทำหน้าที่เป็นเหมือนมือขวา ช่วยงานยายแอ๊วทุกอย่างค่ะ
พี่ดิวมีจุดเปลี่ยนยังไงบ้างอะคะ
ผม สงสารครอบครัวผมอะครับอย่างแรก แล้วก็ผมโตขึ้นน่ะมันมีความหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็อยากให้ สังคมเมืองเชียงใหม่เนี่ยสงบ ไม่อยากให้เหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ถ้าเกิดพี่ดิวไม่ได้มาทำกิจกรรมตรงนี้อะค่ะ ชีวิตพี่ดิวจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
มีอยู่สองอย่างก็คือ ไม่หายตัวไปเลยโดนเก็บอะครับ ก็ติดคุก สองอย่างครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ว่าวันนี้พี่ดิวได้เปลี่ยนชีวิตของตัวเองแล้ว
ชีวิตมีความสุขขึ้นนะครับ สามารถไปไหนมาไหนคนเดียวได้โดยไม่ต้องหวาดระแวง ฝ่ายตรงข้ามหรือว่าหวาดระแวงเจ้าหน้าที่ตำรวจ เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะมีความคิด เป็นระบบระเบียบ มากขึ้นนะครับ ไอ้นุ่มติดไหนดีวะเนี่ย วัดแรงไปบ้านเหรอ
ยายแอ๊วเริ่มจากการสละตัวเองลาออกจากอาชีพครูมาดูแลหลานชายที่เคยเกเรอย่างเต็มที่
นี่แล้วมันบังบอร์ดกิจกรรม
แต่น่าแปลกที่วันนี้ยายแอ๊วในวัยหกสิบห้าปี
วิดีโอนี่ผมขอสัมภาษณ์แล้วมั้งครับ
ยังคงเป็นห่วงและอยากดูแลเยาวชนเกือบทั่วทั้งเมืองเชียงใหม่ค่ะ
สัมภาษณ์นะ
ทีแรกมาดูเฝ้าดูน้องดิวก่อน กลัวเขาไปติดยา สมัยนั้นยาเม็ดแค่เก้าสามสิบบาท มันซื้อง่าย ก็กลัวมันหนีโรงเรียนตัวอะค่ะ เขามันของหนีบ่อยอะเนาะโรงเรียนอะ เอากับหัวมันจะหนีโรงเรียนก็จะยังได้ไกลอะ
การที่ยายแอ๊วพยายามแก้ไขปัญหาวัยรุ่น ทำให้เทศบาลนครเชียงใหม่เห็นถึงความตั้งใจจริง